ไปดูคันนี้ครับ 4 ประตู M นี่ Highlander ครับ สีขาวที่จอดอยู่หลังผมครับ สวยมากครับ ไฟสีขาวส่องลงมานี่คือตอนคืนแบบเด่นสุดๆครับ จนทำให้เราได้ต้องไปดูกันนิดนึงครับ ไปดูดิว่าเขาเปลี่ยนอะไรครับ เจ้าตัวนี้ไป มุมนี้ชัดเจนมากครับ ในส่วนของด้านหน้าแล้วก็กระจังหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนนะครับ ตรงช่องของตัวไฟตัดหมอกนะครับ นี่ตรงนี้ครับทุกคนมีช่องลมเข้าไปด้วย ข้อดีมันคืออะไรครับ ข้อดีของมันก็คือทำให้ลมผ่านนะครับ เข้าไปในส่วนของยางแล้วก็เบรกครับทำให้ลดอุณหภูมิยางลดอุณหภูมิเบรกเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้มันเพิ่มมากขึ้น ใครจะไปคิดว่าช่องแบบนี้จะทำให้ประสิทธิภาพของการขับขี่มันดีขึ้นนะครับ สังเกตรถสปอร์ตไหมครับ รถสปอร์ตหลาย ๆ รุ่นนะครับ จะมีนี่ครับช่องลมตรงนี้ครับ ให้ผ่านเข้าไปได้นะครับ ไฟหน้าครับนี่ 3 เส้นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ daylight อยู่ด้านบนเมื่อก่อนอยู่ด้านล่างตัวนี้ ยังเป็นไฟ LED นะครับ ปรับได้ 4 ระดับสูงต่ำเหมือนเดิมนะครับ ไฟ LED ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ผมชอบมากๆ กระจังเขี้ยวสั้นถือว่ายังอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ถือว่าเปลี่ยนสีมาได้ลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ เพิ่ม texture ลงไปนะครับ ดีไซน์สวยงามเนอะเอ้ย ถือว่าโอเค มาดูในส่วนของแม็กกันบ้างครับ แม็กนี่เลย ยางยังเป็นขอบ 18 นะครับ 265 60 18 Bridgestone Dueler นะครับ แล้วก็ล้อแม็กยังเป็นลายปัดเงาอยู่ในรุ่น M เดี๋ยวเราไปดูรุ่น Z กันต่อไปเนาะ ตอนนี้ที่โชว์รูมเอ้ยที่งานเปิดตัวยังไม่มีรุ่น Z ให้ดูนะครับ รุ่น M ปัดเงาสวยอีกแล้วหรูหราพรีเมียมขึ้นมาอีกแล้วนะครับสำหรับล้อเดิมๆของเจ้าตัว M เจ๋ง กล้อง ADAS อย่างที่ผมได้บอกเมื่อคลิปที่แล้วครับ เพิ่มความกว้างขององศาเป็น 120 ครับ จากเดิม 80 เขาบอกเป็นกล้องใหม่ล่าสุด ความละเอียดสูงสุดนะครับ จับได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยาน คนปั่นคนเดินข้างทางนะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เบรกอัตโนมัติทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เจ๋ง ตัวนี้ยังเหมือนเดิมมีให้นะครับ ไปดูด้านในกันนิดนึง ภายในนะครับ เจ้าตัว M เป็นสีดำ ปกติเนี่ยผมจะเจอภายในหลังคาเป็นสีดำในรุ่น X Series แต่รุ่นนี้มาสีดำเลยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยสีเดียวนะครับ ก็คือสีดำสีเดียว two-tone เฉพาะในเจ้าตัว V-Cross หน้าจอนะครับ ตัวนี้ตัว M จะเป็น 9 นิ้ว Z ลงไปจะเป็น 8 นิ้วนะครับ แต่เจ้าตัว M ตัวนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นนี่คือนี่เลยนี่เลยครับ Paddle Shift ครับ เพิ่มความสนุกครับ นี่เร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เพิ่ม Paddle Shift มานะครับ เกียร์ออโต้ 6 speed Paddle Shift อีก 6 speed โอ้ มันแน่นอนครับ นี่เล่นเอาแบบความสปอร์ตเร้าใจ อย่าลืม 1.9 3.0 เรามีให้เลือกทั้ง 2 ตัวในรุ่นของตัว M ใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไป นี่ภายในครับ texture ของเขาสวยมากๆครับ ดีไซน์จากนะกระเป๋าเบาๆ ด้านข้างเป็นแบบ soft touch เบาะนั่งที่ผมนั่งก็เป็นลายใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น Coolmax ด้วยนี่ นี่โอ้โหเป็นไงเห็นชัดเลยอะสวยมากๆสวยมากๆเบาะปรับได้8ทิศทาง Type C นะครับ Air Auto ทุกอย่างมีมาครบเหมือนกันคร่าวๆเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเจาะลึกกันที่โชว์รูมอีกทีวันนี้อยู่ที่งานก็ขอเร็วๆแล้วกันเนาะในส่วนของด้านหลังก็เหมือนกันครับแอร์ตอนหลังมาครบแล้วก็ที่เสียบชาร์จแบต Type C มาเลยเหมือนกันนะครับตอนนี้ Apple CarPlay Android ทุกอย่างนะครับไร้สายหมดแล้วนะครับนะครับนี่ สวยโอ้โหนะครับตั้งแต่ตัว V-Cross เมื่อกี้แล้วจะอยู่ใน V-Cross หรืออยู่ในตัว Highlander ผมว่าสวยเหมือนกันเลยนะครับนี่เซ็นเซอร์8จุดหน้าหลังตัว M มีมาให้ครบนะครับกล้อง360ยังไม่มีต้องบอกทุกคนก่อนนะครับนี่กระบะฝาท้ายบึกบึนเจ๋งอ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวไปรีวิวกันเต็มๆที่โชว์รูมอีกทีเดี๋ยวผมเก็บ แล้วก็เก็บภาพสวยๆเอาไปลงใน TikTok ให้นะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับเฮ้ยเมื่อกี้เราบอกเราจะไปดูคันสีเทานิดนึงใช่ไหมตัดวาร์ปไปดูสีเทากันนิดนึงแล้วกันครับไป